มันก็จะเป็นอย่างนี้
สวัสดีครับพี่น้องครับ
โป้นเด็ดแต่
วันนี้วันที่ ห้า มกรานะครับ สองห้าหกเจ็ด
หอมแก้มพร้อม
ไม่เอาคนอื่น
หาซื้อของ
พี่น้องอีหยัง เพิ่งวันพักแรมผ่านไปนะครับ วันนี้เป็นวัน ออกงานนะครับพี่น้อง
พิธีกรแต่งตัว
สลาต้มอีหยังเนาะ
อันต้มยาให้คนป่วยค่ะพี่น้องเอ้ย ป่วยหมดเด้อนั่งอยู่นี่
ป่วยคนต้ม ป่วยคนต้ม คนต้มกับไอ มันไอร้ายก็
เอาแล้วทำยังไงเนี่ย
ภาษาเรื่องแค่นี้อย่าไปคิดนักสมอง
ส่งหน่อยจะส่ง
เอามาอย่างคือมาตั้งหมู่บัด
อนาคตว่าต้องเอาให้มัน
จะลองจะลองลิขสิทธิ์
ต้องเป็นไฟ
มีแต่คนป่วยเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอากัน
อันนี้ยานะครับ ผสมมัน
พัทลายโจร
ปลาทะลายโจรพี่น้อง
เอสลาคงค่อยเสร็จ
เดี๋ยวตา
ก็เลยจะเป็นเอ็น
อันนี้น้ำผึ้งน้ำมะนาวนะครับ
แม่นอยู่
กินคู่เดียว
ไรนากองเพ่นแตกอยู่นะ
ตัดแล้วไง
เอาไปยัง เอาไปจีบ่
แม่น จี ใส่แกงข้าวขี้เหล็ก
บ้านเนี่ยเที่ยงมีเขาไปสองเทื่อแล้ว
จังบ่ได้ขูดหนังอย่างเนาะจังบ่ได้ขูดขนยาก
เอ็นเอ็นขึ้น
แต่ว่าก็เขาก็อบน้ำยาแล้วละว่าจังสิกินจังไหน
เนี่ย
ป้าปวดเอ็นมือ
หนังหมูกองเขาท่อมไหม
ไม่มันกิน
บ่แม่นกองอันนี้เฮาเด้หมูกองท่อมไหม
มันขึ้นหนาวจะว่าข่อยปวดมือ
อันนี้ไม่รู้
นั่งกองเพลงแตกอยู่วัดบ้านไหนมีแต่หน่วยสำองแดง
ข้างขังนี่
แต่ว่าเพิ่นบ่ปากเพิ่นอันนี้เดียวเพิ่นเอาขึ้นไปเต้นพิพิธภัณฑ์เลย เพิ่นเปลี่ยนใหม่
บ่หนังในอยู่ข้างโค้งเขาก็ดอก
หนาวเฮีย
พี่น้องย่างไปเดี๋ยวโค้งได้เนี่ย
ก่อนลำเพลินดังแน่น แน่น
เขาเดินทางไกลเลยเนี่ย
นี่จวนไปเลย
เมื่อเพื่อน ป่วยนะครับพระเอกมอสเป็นไข้หวัดใหญ่ลาป่วย
เป็นจังใดพี่น้อง
นี่พระเอกเตยนะครับ
ฟังเรื่องก่อนส
ทำหน้าที่แทนนะครับทองกอลัมไปแล้ว
ได้ให้ยอมรับ คติก่อนฮอนบัน ผมผู้ลำรับบทซ้อนเป็นผู้หมวดสอทอใหญ่ มีหน้าที่ปราบผู้ลายหมายขาหมู่คน คดีหญิงลักปนเสพใจขายยา จับมันมาลงทัน ใส่คุกขังตารางไว้
หมอแคนสิไปก่อนแล้วพี่น้อง
มีหน้าที่คือตั้ง จาระในเพียงนี้หน้าที่มีคือตั้งด่าน
เออ
ใครมีเรื่องมาประสาน แจ้งความหยังให้ไปเว้า
ต่อไปต่อไป
ให้ไปเว้าให้ไปเว้า ผู้หมวดผู้กองเขา
เขาให้เป่าเขาบ่ได้ให้เว้า
นั่งคอยได้นอ ในยามนี้
มันชุดพูดอะไร
เอาไหม
มึงเป็นหมอแคนมึงสิว่าเป็นหมอลำลำก็ถึงมึงไงหมอมึงสิไปไหม
เอาไว้ไอ้บีเล่าให้ฟังไหม ไอ้บีเล่าเล่าให้ฟังไหม
แบบ
นะป้าป้าฟัง
กูสู
เล่นไปเลยแค่
ฟังฟัง
ดีแล้ววันลูก ผม
สิไปหลอดบ่พี่น้อง คือบ่พี่น้อง
อ้วน
สีอ้อมกบ สีอ้อมกบ
นะ ไม่อยากจะน้ำกบ มันไข่ว่าเข้ากับกบนี่ หัวเมียมกินหัวแคน
หมอหมอแขนก็ไปถิ่มเนี่ย
เออ
อย่าว่ากับมัน กายวันที่สิบสองไปปัจจุบันได้ล่ำด้วยมันนี้กายวันที่สิบสี่ไป กายกับมันมันถิ่นแค่จะได้ล่ำในคืนนี้